สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยของเรานะครับ ภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กับครูนะครับ พิทักษ์สุภา หลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมเทอมนี้เป็นของครูใช่ไหมครับ เพราะเทอมที่แล้วเป็นของครูรัติการแล้วใช่ไหมครับ รอบนี้เป็นคิวของครูบ้างที่จะมาทำคลิปสอนป.5 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เราจะ เข้านี่เลย หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 จากภาคเรียนที่ผ่านมาเทอม1ใช่ไหมครับ เราเรียนมาแล้ว 5 บท เทอมนี้นะครับ เราจะมาขึ้นบทที่ 6 แล้ว จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องคำราชาศัพท์ หลายห้องนะครับได้อาจจะเกริ่นไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับคำราชาศัพท์มันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องคำราชาศัพท์ว่าเป็นยังไงบ้าง คำราชาศัพท์หมายถึงอะไร คำราชาศัพท์นะครับ แปลตามรูปคำแล้วหมายถึง ถ้อยคำสำหรับพระราชา แต่ตามหลักภาษาไทยหมายถึงคำที่ใช้ให้เหมาะสมกับบุคคล นักเรียนสังเกตให้ดีว่ามันจะมีอยู่2ความหมายในภาพรวมนะครับ ภาพรวมแรกคำว่าถ้าแปลตามรูปคำแล้วนะครับ มันหมายความว่าถ้อยคำ สำหรับพระราชานะครับ แต่เมื่อแปลตามหลักของภาษาไทยแล้วจะหมายถึงว่าคำที่ใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลนั่นเองครับ คำแล้วก็คำราชาศัพท์เนี่ยสามารถแบ่งได้ไปอีก3ประเภทใหญ่ๆก็คือ คำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ 2. คำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์ และข้อ 3 คำศัพท์ที่ใช้สำหรับสุภาพชน นักเรียนอาจจะงงไหมครับ ไม่งงนะ เขาหมายถึงอะไร เขาบอกว่า คำศัพท์เนี่ยครับ ข้อที่1เขาว่าคำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ใช่ไหมครับ ในที่นี้เขาบอกว่า พระบรมวงศานุวงศ์ครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นญาติกับพระมหากษัตริย์ทั้งหมด หรือพระบรมวงศานุวงศ์ที่เกี่ยวกับเชื้อพระวงศ์ครับ คือจะใช้ คำราชาศัพท์ในประเภทของพระมหากษัตริย์ทั้งหมดเลย <coughs> มาดูถึงสาเหตุที่ภาษาไทยมีการใช้คำราชาศัพท์ เพราะอะไรเอ่ย เพราะคนไทยยึดถือวัฒนธรรมเกี่ยวกับระบบอาวุโส มีความเคารพเกรงใจผู้ที่สูงศักดิ์ด้วยชาติกำเนิด อายุ และตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งจะแสดงออกมาโดยการใช้ภาษาที่มีระเบียบแบบแผนเป็นพิเศษสำหรับบุคคลต่างฐานะกัน ในที่นี้หมายถึงอะไรถ้าเราเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเลย เปรียบเทียบเรากับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ เรามีฐานะเป็นลูก คุณพ่อมีฐานะเป็นผู้มีพระคุณของเราใช่ไหมครับ เราก็ใช้คำศัพท์ แตกต่างกันไป ถ้าเรามีเพื่อนเราก็ใช้กับเพื่อน ใช้กับคุณพ่อคุณแม่ เราจะใช้ภาษาที่ต่างกันไป อันนี้เปรียบเทียบให้ยกตัวอย่างโดยชัด แต่ในที่นี้เราจะเรียนเรื่องคำราชาศัพท์ใช่ไหมครับ ก็จะแบ่งออกประเภทออกไปว่าจะเป็นแบบไหนกันบ้าง ไปดูพร้อมกัน แต่ก่อนที่ไปดูประโยชน์ของการศึกษาคำราชาศัพท์นี่มีแน่นอนครับ เราเรียนไปเพราะอะไร เรียนแล้วได้อะไร เขาว่าทำให้สามารถใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมกับระดับของบุคคลที่สื่อสารด้วย เห็นไหมครับว่า เหมาะสมกับระดับของบุคคลที่เราสื่อสารด้วย และข้อ 2 ทำให้สามารถอ่านและฟังข้อความ ที่มีการใช้คำราชาศัพท์ได้เข้าใจ ทำให้สามารถอ่านและฟังข้อความที่มีการใช้คำราชาศัพท์ได้อย่างเข้าใจ สังเกตได้ง่ายก็คือข่าวในพระราชสำนักใช่ไหมครับ ตอนหัวค่ำเนาะ แล้วก็หนังจากวงใช่ไหมครับ ที่ออกเสาร์อาทิตย์ ถ้านักเรียนตื่นทันมาดูก็จะใช้คำราชาศัพท์เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ นักเรียนอาจหลังจากที่นักเรียนเรียนรู้ไปแล้วนักเรียนอาจจะฟังและเข้าใจมากขึ้นก็ได้ 3 เป็นเครื่องฝึกอบรมจิตใจผู้ใช้และผู้ศึกษา เป็นบุคคลที่รู้จักใช้ภาษาได้อย่างประณีตงดงาม 4. ทำให้บุคคลผู้นั้นได้รู้ความหมายของคำศัพท์อย่างกว้างขวางลึกซึ้ง และสามารถทำให้ศึกษาวรรณคดีเก่าได้อย่างเข้าใจ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเรายิ่งรู้คำราชาศัพท์มากเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ยิ่งเราไปศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับ ตำราของไทยแล้ว แต่ก่อนเขาก็ใช้คำราชาศัพท์กันเป็นหลักใช่ไหมครับ และตอนนี้เราก็จะทำให้เราศึกษาวรรณกรรมวรรณคดีเก่าๆได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สรุปแล้วสรุปอะไร ทำไมถึงไปเร็วขนาดนี้ เพราะอะไรครูถึงไปเร็ว เนื้อหามีแค่นี้ ครูอยากให้นักเรียนได้เจาะลึกไปทีละหัวข้อนะครับ ว่าวันนี้เราได้เรียนอะไรบ้าง ถ้าเรามีความรู้นะครับ ถ้าเราเริ่ม1นับ1ใหม่ ด้วยความเข้าใจนะครับ 2 3 4 ที่เราจะก้าวเข้าไปมันก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ครูอยากให้นักเรียนรู้ถึงที่มาที่ไปของคำราชาศัพท์ก่อนว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าครูพูดเร็วไปนักเรียนก็สามารถกลับย้อนไปดู คลิปได้ต้นคลิปได้ว่ามันเป็นแบบไหนใช่ไหมครับ สรุปคือสรุปยังไง 1. คำราชาศัพท์นะครับ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทคือคำที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ 2. คำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์และ 3 ใช้คำศัพท์ที่ใช้สำหรับสุภาพชน แต่วันนี้เราเรียนเรื่องของวันนี้เรามาตีของพระมหากษัตริย์กับพระบรมวงศานุวงศ์ไปแล้วครับ ในคลิปถัดไปเราจะมาเจาะเรื่องของพระภิกษุสงฆ์กับสุภาพชนนั่นเองครับ ถ้านักเรียนฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจก็สามารถอย่างที่ครูบอกครับ กลับไปดูต้นคลิปหรือมาถามครูได้นะครับ เกี่ยวกับคำราชาศัพท์เบื้องต้นนั้นเป็นยังไงที่เราเรียนรู้กันไปใช่ไหมครับ และสำหรับวันนี้ครับ ครูขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ